วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับสายนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแล้วก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกและวัตถุมงคลยอดนิยมนะครับหลายรายการเลยนะครับเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับในวันนี้นะครับวันนี้ก็มีน้ำมันมนต์นะพี่นะของหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับน้ำมันมนต์ว่านยา16ชนิดพิธีเสาห้านะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อวิชัยครับท่านทำสูตรนะครับตามตำรับตำรา3องค์ครูนะพี่นะสายนะครับหลวงพ่อท่านนะครับร่ำเรียนนะครับสายการทำยานะพี่นะจากสูตรตำรานะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับหลวงปู่ปรงวัดธรรมเจดีนะพี่นะหลวงปู่เย็นวัดสับปะเรียนครับน้ำมันมนต์ครับสรรพคุณทางด้านบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะครับแผลพุพองแผลน้ำร้อนลวกนะครับแล้วก็แผลสดนะครับดีนักแลนะพี่นะผมแบ่งให้นะครับขวดละ200บาทเท่านั้นนะครับณตอนนี้เหลือ2ขวดแล้วนะครับพี่นะณตอนนี้เหลือ2ขวดแล้วนะครับรายการต่อมามาที่ธนบัตรขวัญถุงหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับปี60รุ่นแรงครูครับธนบัตรขวัญถุงรุ่นนี้นะครับออกในนามวัดพระบรมธาตุวรวิหารนะครับซึ่งธนบัตรขวัญถุงรุ่นนี้ครับองค์ด้านหน้าของนะครับธนบัตรนะครับก็จะมีเป็นเหรียญนะครับตัวอย่างของปี60แล้วก็เป็นนะครับรูปเหมือนครึ่งองค์นะครับเป็นรูปเหมือนเต็มองค์นะพี่นะหลวงพ่อกวยแบบนี้นะครับมีลันเล่กำกับชัดเจนครับธนบัตรขวัญถุงรุ่นนี้ครับเป็นธนบัตรขวัญถุงนะครับแบงค์พันขวัญถุงหลวงพ่อกวยครับก็เกี่ยวกับทางด้านหนุนทรัพย์หนุนเงินนะครับแบ่งให้นะครับฉบับละ150บาทนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่ธนบัตรขวัญถุงของหลวงพ่อเกาะครับหลวงพ่อกวยไปแล้วนะครับมาที่ลูกศิษย์ของท่านบ้างนะครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะพี่นะรุ่นสร้างโบสถ์ปี 2567 นะครับ ธนบัตรขวัญถุงรุ่นนี้ครับก็เกี่ยวกับทางด้านนะครับหนุนทรัพย์ดีนะครับอักขระยันนะพี่นะอุอากะสะแบบนี้นะครับสวยเลยนะพี่นะสายหลวงพ่อกวยครับเกาะกวยหัวไม่แตกครับรุ่นสร้างโบสถ์นะพี่นะก็จะมีนะครับให้เขียนชื่อนะครับเจ้าของยันโพกทรัพย์ด้วยนะครับพี่นะแบ่งให้นะครับฉบับละ150บาทเท่ากันนะครับ รายการต่อมาครับมาที่ เหรียญหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับสายหลวงปู่หน่ายสายตรงหลวงปู่ศุขนะพี่นะ หลวงปู่ศุขนะครับพี่นะวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับเป็นเหรียญอาร์มนะครับหลวงปู่ศุขยืนถือไม้เท้านะครับเหรียญอาร์มปี50หลวงปู่ศุขนะพี่นะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับด้านหลังนะครับเป็นอักขระยันนะครับพุทธอุดมวลโลกครับหลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับท่านเป็นเกจิจังหวัดพิจิตรนะพี่นะสายตรงหลวงปู่ศุขเลยก็ว่าได้นะครับยันพุทธอุดมวลโลกครับสายหลวงปู่ศุขนะครับสวยนะพี่นะปี50ครับเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงปู่ศุขหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณปลุกเสกแบ่งให้นะครับเหรียญละ200บาทนะพี่นะ เหรียญละ200บาทบวกบางๆให้เลยนะครับวัตถุมงคลหลวงปู่พิมพ์น่าเก็บนะพี่นะ ท่านจะโด่งดังเกี่ยวกับทางด้านสายเครื่องรางนะพี่นะสายจิ้งจกแบบนี้นะครับจิ้งจกมหาโชคมหาลาภนะครับ สายเครื่องรางต่างๆท่านโด่งดังมากนะพี่นะลูกศิษย์ท่านครับโด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะครับแบ่งให้นะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับมียอดมาแบ่งแค่2เหรียญนะพี่นะมียอดมาแบ่งแค่2เหรียญเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาเหรียญยืนหลวงพ่อเงินนะพี่นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรุ่นมหาลาภเนื้อสำริดออกวัดหนองด้งนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะ รุ่นนี้ออกนะครับวัดหนองดงตอกโคชัดเจนนะครับ เนื้อสำริดแบบนี้นะพี่นะด้านหลังเป็นหลังนารายทรงครุฑนะครับด้านหลังเป็นหลังนารายทรงครุฑแบบนี้นะครับเกี่ยวกับทางด้านมหาอำนาจนะครับเสาห้ามหาลาภครับรุ่นนี้ปลุกเสกเสาห้านะครับโดยหลวงพ่อวันวัดคลองคูนหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะพี่นะแล้วก็สายตรงนะครับของหลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังครับหลายคณาจารย์ร่วมเสกเลยนะครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ200 บาทเท่านั้นนะครับเป็นเนื้อสำริดนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเงินยืนถือไม้เท้าแบบนี้นะครับ วัตถุมงคลต่อมาครับมาที่หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรับทรัพย์เงินไหลมานะครับรุ่นดีครับเสา5ปี 2562 นะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญพญาเต่าหัวมังกรเสา5นะครับ มาพร้อมกล่องเดิมครบแล้วก็มีใบพระคาถาเดิมด้วยนะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญเต่าแบบนี้นะครับ เหรียญสังฆจายครับแบบนี้เลยนะครับเหรียญสวยนะครับ เหรียญสวยครับเป็นเหรียญทรงเต่านะพี่นะ พระสังฆจายนะครับเกี่ยวกับทางด้านนะครับโชคลาภดีนะพี่นะ รุ่นรับทรัพย์เงินไหลมานะครับลงยาแดงนะครับขอบก็จะเป็นขอบเขียวขาวแบบนี้นะพี่นะด้านหลังเป็นอักขระหมื่นกว่ายันนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟครับเนื้อทองแดงผิวไฟครับรุ่นนี้ นะครับหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกครับเกจิชื่อดังจังหวัดศรีสะเกษนะพี่นะ แบ่งให้นะครับแบ่งให้200 บาทนะพี่นะองค์ละ200 บาทเท่านั้นนะครับสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับ200 บาทจัดส่งฟรีครับหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่รูปหล่อหลวงพ่อวันนะครับรูปหล่อหลวงพ่อวันวัดคลองคูนรุ่นมหาปราบไตรจักรครับปี58นะครับรุ่นนี้ครับเหรียญของท่านนะครับถือว่านิยมมากนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อนะครับมหาปราบไตรจักรนะครับเนื้อทองแดงนะครับ มหาปราบไตรจักรเนื้อทองแดงนะครับพี่นะ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนรันเลขกำกับชัดเจนนะครับรันเลขกำกับชัดเจนครับเป็นรูปหล่อปั๊มนะพี่นะ รูปหล่อปั๊มมหาปราบไตรจักรหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับเกจิชื่อดังนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ หลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะเนื้อทองแดงครับองค์นี้แบ่งให้นะครับองค์ละ200นะพี่นะ องค์ละ200 บาทเท่านั้นครับรูปหล่อมหาปราบไตรจักรหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่เหรียญจอบนะครับเป็นพระผงนะพี่นะพระผงจอบนะครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ออกในนามวัดห้วยมงคลปี48นะครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ครับเป็นทรงจอบนะพี่นะด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลแบบนี้นะครับออกปี48ครับองค์นี้เป็นเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวแกมชมพูนะครับก็ผสมนะครับออกว่านสบู่เลือดด้วยนะครับผมได้มาทั้งหมดนะครับประมาณ10กว่าองค์นะครับแล้วก็มีเนื้อดำใบลานนะครับมา1องค์นะพี่นะเนื้อดำใบลานมา1องค์ครับชุดนี้เอาเฉลี่ยไปเลยครับไม่มีกล่องนะพี่นะ ชุดนะครับที่มีกล่องเขาจะมาทำที่หลังนะครับองค์นี้เอาไปองค์ละ100บาทครับองค์ละ100บาทเท่านั้นนะพี่นะ จอบชุดนี้ครับออกปี48นะครับออกตรงโดยวัดนะครับออกตรงโดยวัดห้วยมงคลเลยนะครับรายการต่อมาหุ่นพยนต์นะครับหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยนะครับเป็นนะครับด้ายไหมสีม่วงสร้าง33ตนเท่านั้นนะครับสร้างน้อยมากครับหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับ สวยเลยนะครับพี่นะหุ่นพยนต์นะครับหลวงพ่อวิชัยก็เกี่ยวกับทางด้านนะครับคุ้มกันภัยนะครับคุ้มกันเจ้าของคุ้มกันบ้านเรือนต่างๆครับคนสมัยก่อนนะครับคนสมัยก่อนจะนิยมนำหุ่นพยนต์นะครับไปบูชาที่โรงวัวนะครับเพื่อป้องกันโจรขโมยนะพี่นะ สวยเลยนะครับหุ่นพยนต์ตนนี้สร้างน้อยมากนะครับแล้วก็หมดจากวัดตั้งแต่1วันแรกครับหุ่นพยนต์รับทรัพย์ปีใหม่ 2568 หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับแบ่งให้นะครับตนละ750บาทนะพี่นะ ตนละ750บาทเท่านั้นนะครับหุ่นพยนต์ไปแล้วมาที่กุมารทองครับกุมารทองลูกเศรษฐีพารวยเด็กวัดหัวเด่นนะพี่นะกุมารทองนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะผิวขัดเงานะพี่นะเดี๋ยวสักครู่นะครับ มาพร้อมนะครับหลอดเดิมๆเลยนะครับผิวขัดเงาของหลวงพ่อวิชัยครับทำพิมพ์ย้อนยุคกุมารทองปี21หลวงพ่อกวยครับพี่ สวยเลยนะครับขัดเงานะครับทองแดงขัดเงาครับสร้าง100นะครับ99ตนนะครับสร้างน้อยมากนะครับ199ตนแล้วก็มีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ ตนนี้นะครับตนนี้เลข73นะครับเลขสวยเลยครับตนใหญ่นะครับทองแดงนะครับขัดเงาพิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่แบบนี้เอา600นะครับเอาไปองค์ละ600เท่านั้นนะครับเฉลี่ยให้เลยนะพี่นะพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ต่อมาพิมพ์เล็กก็มีนะครับกุมารทองพิมพ์เล็กก็มีครับทองแดงขัดเงานะครับพิมพ์เล็กนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะพี่นะ พิมพ์เล็กนี่เอา400นะครับพิมพ์เล็กนะครับเอาไปตนละ400ครับกุมารทองหลวงพ่อวิชัยเสกนะพี่นะในวาระพิธีปี 2567 ครับท่านเสกนะครับไตรมาสปี 67 นะพี่นะสวยเลยนะครับกุมารทองครับถือถุงเงินถุงทองนะพี่นะ ต่อมาครับมาที่เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นนะครับมหาโชคลาภครับเป็นรุ่นนะครับที่หลวงพ่อท่านนะครับจะปลุกเสกบทพระคาถาลือลือครับเป็นเหรียญของขออภัยครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเนื้อทองเหลือล้นนะครับเป็นเหรียญล่อครับเหรียญล่อทองเหลือล้นแกะบล็อกคมครับเหรียญนี้นิยมเลยนะพี่นะเหรียญนี้นิยมเลยครับแกะบล็อกคมๆเลยครับลือชานะครับหลวงพ่อท่านนะครับสวดบทพระคาถาเกี่ยวกับทางด้านนะพี่นะค้าขายโชคลาภดีนะครับเกี่ยวกับมหาโชคมหาลาภนะพี่นะด้านหลังครับเป็นหลังพ่อแก่ฤาษีบรมครูครับ หลังพ่อแก่ฤาษีบรมครูครับแบบนี้เลยนะครับ สวยนะพี่นะออกในช่วงปี56ครับ ออกในช่วงปี56รุ่นบูชาครูครับแบบนี้นะพี่นะ หลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับเหรียญนี้แบ่งให้เหรียญละ200นะครับเหรียญล่อนะพี่นะรายการเหรียญล่อนี่จองจากวัดมาก็200ขึ้นแล้วครับเหรียญนี้แบ่งให้200ครับพี่นะสวยเลยนะครับเหรียญล่อนะพี่นะหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับเหรียญนี้นี่แกะบล็อกได้สวยเลยนะครับ รายการต่อมาครับมาที่สังฆจายนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับพี่สังฆจายยุคต้นปี53วัดคลองคูนด้านหน้าแบบนี้นะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะพี่นะ ของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับพระสังฆจายพิมพ์ใหญ่นะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับผู้มีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะพี่นะ แบ่งให้นะครับแบ่งให้องค์ละ300ครับยุคต้นหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะ พระสังฆจายหลวงพ่อวันครับมาพร้อมกล่องนะครับมาพร้อมกล่องด้วยนะครับ ต่อมาครับมาที่นะครับจตุคามรามเทพหลวงพ่อวันนะพี่นะปี50นะครับชุดนี้ครับจะเป็นเนื้อแร่เขาพนมพาทั้งหมดเลยนะพี่นะ มีเป็นเนื้อแร่เขาพนมพาครับแต่องค์นี้จะมีตำหนิหน่อยนะครับมีตำหนิผงลานครับมีตำหนิผงลานหน่อยครับเพราะว่าแร่เขาพนมพานี่เป็นเนื้อที่ถือว่าเบาบางนะพี่นะเนื้อที่ถือว่าเบาบางเลยครับแต่องค์นี้มีปั๊มหนาเลยครับพี่เอาแบบแบ่งให้พี่ๆไปใช้ครับมีตะกรุดด้วยครับฝังตะกรุดเดิมๆจากวัดนะครับมีข้าวสารหินแบบนี้นะพี่นะตะกรุดนะครับทองแดงครับ ตะกรุดทองแดงจานมือหลวงพ่อวันแบบนี้ครับเนื้อแร่เขาพนมพาครับของหลวงพ่อวันยุคต้นหายากแล้วนะครับเอา100บาทพอครับองค์นี้มีตำหนินะพี่นะขอพี่ๆที่รับสภาพได้ละกันนะครับองค์นี้ครับเอาไป100บาทส่งให้ฟรีครับจตุคามรามเทพของหลวงพ่อวันนะพี่นะแต่ก่อนนี้ได้หากันองค์นึงเป็นพันครับ ต่อมาครับมาที่เหรียญกงจักรปีใหม่ปี59นะครับของหลวงพ่อวันครับเนื้ออัปปาก้าครับเป็นแหนบนะพี่นะแหนบกงจักรหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับทำย้อนยุคปี56นะพี่นะปี46แบบนี้นะครับ องค์นี้เป็นแหนบปี59หลวงพ่อวันครับตอกโค้ดหลวงพ่อวันชัดเจนครับแหนบปีใหม่นี้เอาไป150ครับพี่ เอาไปองค์ละ150บาทครับแหนบอัลปาก้าหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับพี่นะ ต่อมาครับมาที่ ปิดตาพิมพ์ใหญ่ยันยุ่งนะครับปิดตารุ่นนี้นะครับเป็นปิดตาก้นลายเซ็นนะครับสมเด็จญาณสังฆ ขอไปครับพี่นะสมเด็จพระญาณสังวรนะครับพระสังฆราชนะครับรุ่นนี้ครับทรงเป็นประธานพิธีในการนะครับมอบมวลสารครับให้นะพี่นะรุ่นนี้ออกปี53นะครับออกปี53ครับพี่ ยันยุ่งก้นลายเซ็นนะครับเนื้อชนวนนะพี่นะเนื้อชนวนครับวันนี้ได้มาอีก1องค์นะครับ เอาไปองค์ละนะครับ250 บาทนะครับองค์นี้นะครับรันเลข1653ด้วยครับก้นลายเซ็นนะพี่นะ ก้นลายเซ็นครับสวยเลยพี่นะเอาไป250 บาทนะครับ250 บาทเท่านั้นนะครับปิดตายันยุ่งนะพี่นะ สวยเลยนะครับ รายการต่อมานะครับปิดตายันยุ่งไปแล้วนะครับมาที่เต่าครับรุ่นฉลองวิหารหลวงปู่จันทร์กันบ้างครับเป็นของหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปี61นะพี่นะ เหรียญเต่านะครับเหรียญเต่าหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับด้านหน้าเป็นหลวงพ่อวันนะครับด้านหลังครับเป็นหลังอักขระยันต์ครับทำคล้ายๆของหลวงปู่หลิวนะพี่นะ สวยเลยนะครับปี61นะครับเนื้อทองแดงมันปูนะครับเอาไปเหรียญละ199 บาทนะพี่นะ เหรียญละ199 บาทเท่านั้นครับเหรียญเต่านะครับหลวงพ่อวันครับมี1เหรียญนะพี่นะ ต่อมาที่จตุคามรามเทพหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลครับปี51นะครับรุ่นนี้ครับทางไปรษณีย์นะพี่นะทางไปรษณีย์เป็นผู้จัดสร้างครับแล้วก็ผู้นำจำหน่าย จตุคามรามเทพครับองค์นี้เป็นเนื้อนะครับเป็นพิมพ์เก้านะครับพี่นะเนื้อดำครับพิมพ์เก้านะเนื้อดำนะพี่นะ เนื้อดำผสมว่านครับสวยเลยนะครับจตุคามครับแล้วก็ด้านหลังเป็นหลังเจิมด้วยครับพี่หลังเจิมยันนะแบบนี้นะครับนับปัดตลอดนะพี่นะแบ่งให้ครับองค์ละ400ครับจองจากวัดนี่2,999 บาทเลยนะครับเอาไป400 บาทนะพี่นะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับจองวัดนะครับ999 บาทนะครับเป็นเนื้อนะครับเนื้อดำเหมือนกันครับพี่นะออกดำน้ำตาลครับพิมพ์ใหญ่แช่น้ำว่านนะครับเจิมแป้งนะพี่นะแช่น้ำว่านครับก็จะออกเป็นนะครับแบบนี้ครับแช่น้ำว่านนะพี่นะไม่ได้เปื้อนครับแต่เป็นน้ำว่านนะครับเพราะว่าเขาแช่ครับ เขาแช่น้ำว่านนะครับแช่น้ำว่านนะพี่นะองค์นี้นี่ก็เอาไป400เหมือนกันนะครับ องค์ละ400เหมือนกันครับเปิดแบบนี้เป็นแช่น้ำว่านครับแช่น้ำมนต์ครับเรียกง่ายนะพี่นะ แช่น้ำมนต์ว่านแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับแบ่งให้400นะครับจองจากวัด999 บาทเลยนะพี่นะเอาไป400 บาทเท่านั้นนะครับจตุคามรามเทพนะครับรุ่นนี้ครับออกปี51นะครับออกปี51ในนามวัดห้วยมงคลนะพี่นะ รายการต่อมาที่สร้อยกระดูกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมจะมีปี64ครับเส้นแรกเลยครับปี64รุ่นรวมใจสิทธิ์นะครับปี64รุ่นรวมใจสิทธิ์นะพี่นะรุ่นนี้นะครับสวยเดิมไม่ผ่านการใช้ครับองค์นี้ถุงเปิดหน่อยนะพี่นะแต่รับรองครับว่าไม่ผ่านการใช้แน่นอนเป็นสภาพเก็บครับเป็นสภาพเก็บครับเอาไปเส้นละ400ครับปี64นะพี่นะ ปี64เส้นละ400นะครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่ปี63นะพี่นะ63นี่หายากครับสร้างพันเส้นนะครับปี63นี่สร้างพันเส้นแล้วก็เป็นรุ่นนิยมด้วยครับรุ่นเมตตาสิทธิ์ครับวัตถุมงคลเมตตาสิทธิ์รูปหลวงพ่อกวยแบบนี้ครับนิยมเลยนะครับ สร้อยกระดูกเอาไปเส้นละ500แล้วกันนะเส้นนี้ครับปี63ปีลึกหายากแล้วนะครับพี่นะ แล้วก็ต่อมาปี66นะครับ66นี่เฉลี่ยให้เลยครับเอาไปเส้นละ400นะพี่นะเพราะว่าออกวัดก็เส้นละ350แล้วครับพี่เฉลี่ยให้เลยนะครับ เอาไปเส้นละ400เท่านั้นครับสร้อยกระดูกนะครับหลวงพ่อกวยครับก็เด่นทางด้านโชคลาภนะพี่นะสายเครื่องรางสายสร้อยครับท่านจะทำมาไม่มากนะพี่นะทางวัดนะครับจะทำมาไม่มากนะครับปี66จะเป็นรุ่นนะครับศิษย์กตัญญูครับ เส้นละ400นะพี่นะซีเดิมๆจากวัดไม่ผ่านการใช้นะครับ โอเคครับพี่วันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลเพียงเท่านี้นะพี่นะเหมือนเดิมนะครับพี่ชอบรายการไหนก็สามารถแคปรูปรายการนั้นๆนะครับส่งมาให้ผมทางช่องทางไลน์ได้เลยนะครับผมจะขึ้น QR code ไว้ให้ด้านบนคลิปครับแล้วก็จะมีใต้คอมเมนต์ใต้คลิปก็จะมีเป็นลิงก์ในการคลิกนะครับกดเข้าไปแอดไลน์นะครับพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ